กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเผือกค่ะคนนี้นะคะอดีตคนรักของคุณแอฟทักษอรค่ะคุณผู้ชมหมวดอ๋อ
หมวดอ๋อหมวดอ๋อ
ใช่เจ้าตัวเนี่ยต้องออกมาชี้แจงเลยว่าเฮ้ยมีกระแสข่าวเนี่ยรีเทิร์นความรักอะไรอย่างนี้นะคะเจ้าตัวเลยต้องออกมาพูดว่าข่าวเนี่ยมันไม่จริง
อ่า เอ้หมวดอ๋อมีแฟนใหม่ไปหรือยังแต่งงานไปยัง
ไม่แน่ใจคุณแม่
หรือว่าเขายังรอแอปอยู่
เออไม่ คง
อ้าวไม่แน่คนเรา
ไม่ไม่เขาออกมาพูดแบบนี้เลยนะคะคือคุณแอฟเองเนี่ยนะเรื่องราวเนี่ยเขาบอกว่าคุณแอฟเนี่ยนะไม่เหมือนกับคนอย่างเราเรา ไม่เหมือนตรงที่ว่าเขาเนี่ยเป็นนางฟ้า เขาเป็นนางฟ้าอยู่อยู่บนโลกมนุษย์นะคะอยู่กับนางฟ้าตัวน้อยอีกคนหนึ่งก็คือน้องปีใหม่สองคนนี้เหมาะสมกันที่สุดแล้วคือมันมีข่าวมาป้ายมาว่าแบบทั้งคู่เนี่ยจะมีการรีเทิร์นหรือเปล่านะเขาขอชี้แจงตรงนี้เลยว่าความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องแล้วก็เป็นเหมือนคนในครอบครัวตั้งแต่เด็กจนปัจจุบันคือเขาเนี่ยนะคะบอกว่า
อ๋อ เขาเป็นแฟนกันมาตั้งนานนะ
สิบสามปีคุณแม่เขาเป็นแฟนกันคุณแอฟเนี่ยเขาเสียใจเพราะตัวเขามาเยอะไงเขาก็เลยแบบไม่อยากเห็นน้ำตาคุณแอฟอีกก็เลยต้องออกมาชี้แจงว่าเรื่องราวมันเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้นะ
เออ อ๋อ คุณอ๋อก็ทำตัวดีๆสิคะคุณอ๋อก็ทำตัวดีๆทำตัวแล้วคุณอ๋อยังไม่มีภรรยาหรือเปล่าหรือมีแล้วหรือมีลูกแล้วอันนี้เราไม่แน่ใจมีหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะฮะ
ค่ะ
ไม่แน่ใจแต่ถ้ายังไม่มีเนี่ยก็ก็จีบได้นี่ ก็จีบได้สิ
เขาคงไม่อยากมีใครแล้วไหมแม่หรือไง
คนเราก็เจ็บมาเยอะไง
อืม
ถ้าเกิดมีแล้วก็พร้อมที่จะรับเขากลับมาก็ได้
อืม
ก็เห็นเยอะแยะไป
ค่ะ
ที่เขารอกันอีกคนหนึ่งไปมีครอบครัวแล้วอีกคนก็ยังรอแล้วคนก็เลิกมาแล้วก็กลับมาแต่งงานสุดท้ายเขาก็อยู่กับคนนี้ไปตลอดชีวิตก็มีเยอะแยะไป
อืม
นะฮะอ่ะ อ่าเชษพี่เชษสมายบัฟฟาโลนะฮะปลื้มวิ่งมาราธอนนะฮะโอวัดพระบาทน้ำพุตอนนี้เขาบอกว่า ขาดเขาเรียกว่าขาด
ผัดแคลน
ขาดแคลนปัจจัยเยอะมากเห็นคนแชร์กันอยู่ในเพจ
ใช่แต่ว่าอันนี้เนี่ยต้องแสดงความยินดีด้วยเนื่องจากว่าได้ยอดทะลุสองล้านแล้วคุณผู้ชมนะคะ
สองล้านแป๊บเดียวลูก
สองล้านนี่เอาจริงๆ
ใช้แป๊บเดียวเพราะว่าพระพุทธบาทน้ำพุเนี่ย
ใช่
ผู้ป่วยเยอะ
อืม
โอเคถึงแม้ว่าโรคนี้ไม่ตายแล้วนะฮะแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยในในบางในสังคมไทยบางคนเนี่ยเขายังไม่รู้ว่าโรคนี้มันไม่ตายแล้วแต่ตัวอย่างที่เราเห็นคนไม่ตายคือมัสคาร่า
อืม มัสคาร่า
ใช่
โอ้โหอมตะจังอะ
เมื่อก่อนเคยไปแล้ว
ทำไม
แล้วก็พระไม่ให้เข้าวัด
โอ้ยนะคะอ่ะระยะทางสี่สิบ
บอกว่าคุณไม่ได้เป็นเอด
ทำไม
คุณไม่ได้เป็นเอด
แล้วเป็นไร
เอดยศ
เอ๊ะ อ่ะคุณแม่มานี่กันต่อเลยระยะทางกว่าสี่สิบสองกิโลเมตรคุณผู้ชม
นี่ ดูดคำนี้ด้วยนะฮะปล่อยออกอากาศ
ทำไม ไม่ทันแล้วมั้งนะคะเขาต้องการช่วยวัดพระบาทน้ำพุค่ะก็เลยนี่เลยดำเนินโครงการเป็นโครงการวิ่งมาราธอนค่ะระหว่างทางเนี่ยเขาจะไม่รับเงินเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้ก็วิ่งไปรับเงินไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เนี่ยไม่มีการรับเงินบริจาคใดๆนะถ้าว่าใครที่อยากจะช่วยก็โอนเงินมาเลยโอนเข้าวัดตรงๆ
ฮะ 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 ฮะ
ซึ่งล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะเขาก็ออกมาอัปเดตเกี่ยวกับยอดบริจาคที่มันทะลุสองล้านกว่าบาทแล้วเขาก็เปิดใจเขาบอกว่าหลังจากวิ่งเสร็จเมื่อวันก่อนเนี่ยนะคะเขาเนี่ยฮะก็มาเดินเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อที่เป็นหลวงพ่อท่านเจ้าคุณอลงกฎเนี่ยก็เดินบิณฑบาตอยู่ที่วัดที่จังหวัดฉะเชิงเทรานี่แหละคือตลาดแถวๆนั้นนะคะคำแรกที่หลวงพ่อถามเนี่ยก็คือหายเหนื่อยหรือยังโอ้เขานี่ซึ้งเลยซึ้งเลยคุณแม่คือท่านเนี่ยมีเมตตาอย่างน้อยก็ถามไถ่เราเป็นห่วงเราอะไรอย่างนี้นะคะแล้วระหว่างเดินทางไปสักพักหนึ่งเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยนะคะก็บอกกับคนที่เป็นลูกศิษย์มือขวาของเขานะคือชื่อพี่ต่อยว่าจริงๆแล้วเนี่ยยอดที่พวกเขาวิ่งกันครั้งที่สามในวันที่ยี่สิบสามมีนาเนี่ยมันได้หนึ่งล้านเจ็ดแสนกว่าบาทแล้วอันนี้ก็เลยแบบดีใจว่าเฮ้ยยอดเนี่ยขึ้นไปถึงขนาดนั้นแล้วหรอแล้วด้วยระยะทางเนี่ยการทำบุญแต่ละครั้งกับระยะทางสี่สิบสองกิโลเมตรเนี่ยนะคะในระหว่างการวิ่งก็ย้ำเลยว่าจะไม่มีการบริจาคที่แบบวิ่งไปรับเงินไปถ้าใครอยากร่วมทำบุญกับวัดพระบาทน้ำพุนะคะ
อ่าฮะ ฮะ อ๋อเขามีเลขบัญชีให้นี่เนาะ
มีเลขบัญชีให้นะคะท่านเนี่ยก็สามารถโอนไปได้เลยอันนี้คือสิ่งที่เขาบอกอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
อ่ะนะฮะมากันอีกข่าวหนึ่งแล้วกันนะฮะเขาบอกว่าถูกใจสามีไหมฮารุสวยเป๊ะอัพหน้าใหม่เพื่อน้องเพื่อกายรัชชานนท์
เอ อ คือก่อนหน้านี้เนี่ยเราอัปเดตข่าวไปแล้วอะ
ไปเกาหลีใช่ไหม
ไป ก็ไปกันสองคน
อ้าวไม่เหมือนคนในห้อง control
เอ้าทำไมล่ะแม่
โอ้
ทำไมอะ
แต่ไปลงปกติเกาหลีต้องลงที่โซลใช่ไหม
ใช่
อีนี่ไปลงกรุงเปียงยาง
ว้ายแม่
เกาหลีเหนือ
อันนี้เกาหลีใต้ค่ะสมขาว
อีนี่ไปเจอไปลงที่กรุงเปียงยาง
ไม่กลับด้วยไปไม่กลับ
กราบกราบก็บอกว่าเอาไปเถอะไม่เอาไม่เอา
เอา เอาเหรอ
เออทำไม่ได้
ซะอย่างนั้นนะคะอัปเดตความสวยกันหน่อยคุณผู้ชมหลังจากที่คุณฮารุเนี่ยได้ไปอัพหน้าใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเจ้าตัวกับสามีแหมจูงกันไปที่โรงพยาบาลที่เกาหลีใต้ก็คือ
อ๋อ โซลที่โซล
โรงพยาบาลบาโนบากิค่ะ
แสดงว่ามีนี่พาไปเอเจนซี่
เขาไปกันสองคน
ไม่ส่วนใหญ่มีเอเจนซี่ค่ะลูก
อ้าวแม่ เหรอ
หนูดารามีเอเจนซี่พาไปหมดค่ะ
อืมอืมแต่ว่าหมอ
แต่ก็ไม่แน่นะสามีก็อาจจะพาไปทำให้ก็ได้
ก็นี่ใครจะไปรู้คือคุณหมอคนนี้เป็นคุณหมอที่
นี่หมอหมอนี่ทำแล้วเหรอ
ฮะ
ตัวหมอเอง
เขาไม่โฟกัสหรือเปล่าแม่
หมอหมอทำหน้าทำตาหมอก่อนไหม
คุณหมอคนนี้ เขาชื่อว่าหมอคิมฮักยองแม่เขาเคยทำให้กับสาวกุ๊บกิ๊บแล้วอัพดั้งตอนนั้นน่ะสวยปังเลยนะคะแล้วหลังผ่าตัดอัพหน้าใหม่เนี่ยคุณกายเนี่ยเขาก็ไม่ปล่อยให้เวลาเนี่ยมันผ่านไปแบบว่า
ฮะ อ๋อเหรอ เคยไม่สังเกตว่าหมอหมอศัลยกรรมไม่เคยทำหน้าตัวเองกันเลย
ทิ้งเปล่า เพราะ
ไม่รู้พี่เจอหมอหมอโดยเฉพาะหมอผู้ชายนะ
อืม
ไม่ค่อยมีอ่ะ เออเขาสวยขึ้นเออเขาสวยขึ้น
สวยขึ้นจริงแล้วนี่ ก็แหมปลีกตัวกันไปเที่ยวไปสวีทต่อแล้ว
เออเออสวยขึ้นสวยขึ้นเว้ยสวยขึ้นผอมลงก็ป่ะผอมลงด้วยนี่
ฮะ ผอมผอม
เออเออสวยขึ้นสวยขึ้นหน้าเปลี่ยนเอ่อสวยสวยอยู่สวย
ใช อันนี้ยังบวมอยู่นะยังบวมอยู่
เดี๋ยวมันแห้งรออีกอ่าสามสิบวันแล้วมันจะแห้งกว่านี้
อืมนะคะ
สวยขึ้นแล้วเดี๋ยวแต่งหน้ามันจะเปลี่ยนนี่ทำตาด้วยใช่ไหม
รู้สึกว่าจะทำด้วย
ทำตาทำตาแล้วก็ยกดั้งขึ้นมา
อืม
สวยขึ้นนะสวยขึ้นไม่ได้ใช้แอปนะ
อะไรคือคุณแม่ลูกสามอ่ะโอ้โหปิ๊งขนาดนี้เลยอ่ะ
โอ้ยหนูเดี๋ยวนี้คุณแม่ลูกสี่คุณแม่ลูกห้าคนเขายังไม่รู้เลยว่ามีลูกมาแล้ว เดี๋ยวนี้เขาทำได้หมดแล้ว
อืม ค่ะ
ไม่เหมือนสมัยเมื่อสามสิบสี่สิบปีที่แล้ว สาลูกคนหนึ่งก็ไปแล้วอะ
อ้วนเลย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นวัตกรรมมันดีมากอะ
ค่ะ
สามสี่คนบางคนยังตัวเล็กอยู่เลยอะ
ใช่
ลูกยังลูกโตแล้วแม่ยังดูเด็กอยู่เลยอะ
เออนึกว่าพี่น้องกัน
อืมเยอะแยะไปพี่เต๋าเคยเจอนะฮะ
นะคะ ใช่
อ่ะฮือฮานะฮะคุณอุ๋มอาภาสิริดาราสาวเผยพ่อมีเมียถึงสี่คนเป็นครอบครัวใหญ่
อ่านยับหน่อยเรื่องนี้ยังไงคุณแม่
ก็เมื่อเช้าก็เห็นข่าวในข่าวสดเนาะลงนะแล้วก็รู้สึกว่าเออเดี๋ยวต้องหยิบข่าวนี้มาอ่านนิดนึงนะฮะ
ใช่ใช่ ค่ะ
หลายคนถ้าเกิดสมมติว่าใครเคยอยู่ในแวดวงการนางแบบก็จะรู้จักดีคุณอุ๋มอาภาสิริเขาก็จะมีพี่น้อง
ค่ะ
นามสกุลนิติพลเนี่ยก็จะมีคุณคุณอ่ำอมรินทร์นิติพลคุณก้องนะฮะนิติพลนะก้องนี่เต่าพี่เต่าร่วมงานบ่อยมากเลยนะฮะ
ค่ะ
เขาบอกว่าคุณอุ๋มอาอาภาสิรินิติพลเนี่ยเผยครอบครัวเนี่ยมีหลายคนที่ไม่รู้นะฮะหลายคนอาจจะงงว่าพี่น้องในวงการมีใครกันบ้างตอนนี้หลายคนก็ยังคิดว่าเป็นพี่สาวพี่อ่ำอมรินทร์ทั้งๆที่เป็นพี่ที่ที่เป็นพี่สาวและยังมีใครในวงการที่เป็นพี่น้องและในครอบครัวเดียวกันด้วย
อืม ค่ะ
ล่าสุดคุณอุ๋มก็ออกมาตอบคำถามแล้วนะคะเขาบอกว่าเผยเรื่องราวของครอบครัวเนี่ยคุณพ่อเนี่ยมีสี่บ้าน
อ่าฮะ
ก็คือมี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 บ้านเล็กบ้านน้อยถึงสี่บ้านนะฮะและลูกเนี่ยดูอ่าดูทุกบ้านดูแลเลี้ยงลูกทุกบ้าน
ค่ะ คือเลี้ยงดูอย่างดี
ลูกมีทั้งหมดเก้าคนหลายคนก็อาจจะงงว่าพี่น้องในวงการของคุณอ่ำเนี่ยแล้วเป็นพี่น้องของคุณแม่เดียวกันส่วนคุณก้องนะฮะคุณก้องก็คือคุณก้องคุณก้องก็คือเป็นพิธีกรเนี่ยทางช่องทรูเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อ่า
นามสกุลเดียวกันเนี่ยเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็เป็นพี่น้องกันแต่คนละแม่
อื
ทุกบ้านรักกันหมดมาเจอกันกินข้าวด้วยกันอุ้ยดีจังเลย
ม อืมอืมอืม
เออดีเนาะเป็นบ้านที่ดีนะแบบแต่มันก็ไม่ได้ใช่ทุกบ้านเนาะแต่บ้านที่โชคดีนะฮะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ก็ก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่อายุสิบขวบแล้วนะฮะเด็กๆก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะฮะไม่ได้เป็นทุกข์แล้วก็ไม่ได้เป็นสุขนะฮะ อ่าไม่ไม่ได้เป็นทุกข์ขออภัยนะวันศุกร์ก็ไปหาคุณพ่อที่อะไรเนี่ย
อืม ฮะ
ราชอะไรเนี่ย
มันเป็นสนามม้านางเลิ้งอะตอนนั้นอะสโมสรอะ
อ๋อเหลือสนามอ๋อ
อ่า
นะฮะตอนนี้สนามม้านางเลิ้งไม่มีแล้ว
ค่ะ
พ่อเป็นตำรวจอ๋อคุณพ่อเจ้าเสน่ห์นะฮะก็ไปตีกอล์ฟบ้างแล้วก็กินข้าวเย็นกันบ้างพ่อก็จะอยู่ที่บ้านก้องแต่พี่พี่พี่อะไรนะพี่อั๋น
อืม คุณกอฟคุณกอฟ
แต่พี่อั๋นกับ
คุณอั๋นคุณอ่ำคุณกอฟเออจะไปตีกอล์ฟกัน
เออ อ๋อเอาแสดงเขาเป็นครอบครัวใหญ่แต่ว่าคนละคนลูกเนี่ยคนละคนละแม่กัน
ค่ะ อ่า
เออนะฮะ หายากเนาะ
หายากหายากที่จะได้แบบนี้จะเจอแบบนี้
หายากนะ หายากนะฮะหายากจริงๆนะพี่เต๋าบอกเลยนะส่วนชีวิตครอบครัวตัวเองเนี่ยอุ๋มกับสามีแต่งงานกันมากว่าสิบปีแล้วต้องเข้าใจในความเป็นอ่าเป็นกันและกันอยู่กันแบบเพื่อนอ่ะใช่จำได้ว่าพี่อุ๋มนี่ก็มีแฟนอยู่แล้วนะฮะแล้วก็แต่งงานเงียบๆให้กำลังใจซึ่งกันและกันทำให้คนรักและก็อยู่ในเอ่ออยู่กันเนี่ยอยู่อย่างด้วยดีไม่รู้ว่าเวลาเราเวลาเราหรือเขาจะน้อยกว่ากันนะฮะต้องทานข้าวกับคุณพ่อคุณแม่ทุกอาทิตย์น่ารักจังเลยนะฮะ
ค่ะ อืม อืม
เห็นท่านกินข้าวแล้วมีความสุขอะไรที่ทำให้แล้วก็ทำได้ทันทีเพราะไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราตื่นมา จะร้องอูแวกลายเป็นชาติหน้าไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ
อ๋อนี่คือคำเปรียบเทียบเฉย
เออนะฮะเป็นครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งซึ่งก็มีสี่ครอบครัว
ๆค่ะ
ในครอบครัวเดียวกันแต่เขาอยู่กันอย่างมีความสุขน้องต่ายซีซั่นเชนดูไว้กับน้องทิมนะฮะครอบครัวเดียวยังยังวุ่นวายเลยอันนี้ก็สี่ครอบครัวเขาไม่ทะเลาะกันนะฮะ
อืม เออ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันหกต้นเหตุที่ทำให้เราอ้วนจริงๆเราไม่ต้องถามใครเลย
อืม ทำไม
ถามคนในอยู่ห้อง control
อ๋อเขาเนี่ยเขารู้ดี
คุณรู้ดีเพราะอีนี่สองร้อยโลนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
จะเป็นยังไงต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ